สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกับป้าต๋อยอีกแล้ว เมนูวันนี้ป้าต๋อยจะพามาทำยำส้มงัวยำใบ ยำใบส้มงัว แถวภาคใต้เขาเรียกใบส้มงัว วัตถุดิบเขา ใบส้มงัว นี่ป้าต๋อยหั่นไว้ ป้าต๋อยซอยไว้เรียบร้อยแล้วใบส้มงัว ก็เหมือนกับใบส้มซ่าอะไรแบบนั้นที่เขายำๆกันเลยเพื่อน ก็อร่อยดี แล้วก็มีมะพร้าวนี่ป้าต๋อยขูดไว้แล้วมะพร้าวขูด เดี๋ยวป้าต๋อยจะคั่วเนี่ยมะพร้าว แล้วก็ถั่วนี่ ถั่วป้าต๋อยซื้อมาถั่วคั่ว แล้วก็พริกหอมกระเทียม เดี๋ยวก็คั่ว เดี๋ยวป้าต๋อยจะมาทำยำให้ดู เนี่ย ส่วนประกอบของเขาก็เนี่ยมี ใบส้มงัว แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวขูด แล้วก็ถั่ว ถั่วคั่ว พริกหอมกระเทียมก็คั่ว เราจะไปลงมือคั่วมะพร้าวกันเลยเพื่อนๆ เราจะคั่วพริก เพื่อนๆเราจะคั่วพริกก่อน พริกหอมกระเทียม เราก็จะคั่วให้หอม คั่วพริกหอมกระเทียมก่อน คั่วให้หอม ทีนี้เราก็มาคั่วมะพร้าวกันเพื่อนๆ มะพร้าวนี่คั่วให้จน หอมเหลืองเลย คั่วให้เหลืองหอม มันจะได้หอมอร่อย ใช้เวลาสักหน่อยคั่วมะพร้าว ตั้งใจเย็นๆคั่วมะพร้าว ถ้าไม่งั้นมันจะไม่เหลือง ไฟก็ไฟอ่อนๆ ไฟร้อนก็ได้ เดี๋ยวมาดูตอนเหลืองสวย เอาละเพื่อนๆ มะพร้าวคั่วของเราก็เริ่มจะเหลืองเกือบจะใช้ได้แล้ว ออกจากสี นั่นๆไปหน่อย <laughs> เมื่อเดี๋ยวป้าต๋อยหันหลังไปตำถั่วสิ ไฟมัน เตาแก๊สป้าต๋อยนี่มันเบาไม่ได้ พอเบาแล้วมันจะดับ แค่นี้ก็ป้าต๋อยเอาแล้วแค่นี้ โอเค ข้าวคั่วเราก็ได้ อ่ะเรามาตำถั่วกันเพื่อนๆ บ้านป้าต๋อยไม่มีครก แบบตำส้มตำ ป้าต๋อยมีครกหิน ใช้มาตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนี่ย สามสิบกว่าปีแล้วเพื่อนๆ <laughs> ยังใช้ ยังไม่แตก ทนทานมากๆ อ่ะ เอาละเพื่อนๆทีนี้เราได้ ส่วนประกอบครบแล้ว นี่ ถั่วป้าต๋อยก็ตำแล้ว นี่มะพร้าวก็คั่วแล้วเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นี่ นี่พริกกระเทียมคั่วแล้วก็ตำแล้ว มาเดี๋ยวป้าต๋อยไม่ได้ ถ่ายให้ดูสองอย่างนี่ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ นี่นี่นี่น้ำตาลปี๊บ ส่วนผสม เครื่องปรุงของเขา ได้แล้วก็เรามาลงมือ ยำกันเลย ป้าต๋อยขอยำใช้มือเลย ก็นี่ใบส้ม ใส่ลงไปเลย ป้าต๋อยต้องขยำกับมือมันถึงจะเข้าเครื่องเพื่อนๆเนี่ยส้มงัว แล้วก็ไอ้ มะพร้าวคั่วก็ใส่ไปดูประมาณก่อน ถ้าว่าไม่พอเดี๋ยวก็ใส่ใหม่ แล้วถั่วป้าต๋อยชอบถั่วเยอะๆ ใส่หมดเลย นี่นี่เครื่อง เครื่องที่ตำไว้ เดี๋ยวต้องเคล้าก่อนเพื่อนๆ ใช้เคล้าแบบนี้เลย ถ้าไม่งั้นมันจะไม่เข้า ให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาล เดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาล เดี๋ยวค่อยใส่น้ำมะขามเปียก โอ้ น้ำปลาอีก น้ำปลาด้วย น้ำปลาด้วย ใส่ใช้ซีอิ๊วขาว ใส่ใช้ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว แล้วก็คลุกเคล้ากันอีก ป้าต๋อยว่ามะพร้าวมันน้อยเนี่ย เดี๋ยวป้าต๋อยจะใส่มะพร้าวอีก มะพร้าวเยอะๆ หอมดี มะพร้าวเยอะๆ ถั่วเยอะๆ หอมดี คั่วเยอะไม่เป็นไร ใส่ไปเลย เนี่ยถ้ากินไม่หมดป้าต๋อยก็แช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็น ป้าต๋อยใส่น้ำตาลนะนะ ป้าต๋อยชอบให้ออกเปรี้ยว เอ้ย ให้ออกเปรี้ยว ให้ออกหวานหวาน น้ำมะขามเปียกก็ใส่ไปเลย ป้าต๋อยชอบให้เปรี้ยวด้วย ไม่ต้องใส่หมดก็ได้ ใส่ดูพอประมาณ ถ้ามันเปรี้ยวแล้วเราก็ไม่ต้องใส่แล้ว ใส่แค่นั้นพอ ถ้าไม่เปรี้ยวก็เติมได้ เนี่ยมันต้องขยำไปเลย ห้านิ้ว ถ้าไม่งั้นมันไม่เข้าเครื่องหรอกเพื่อนๆ เนี่ยทำตามสูตรบ้านๆเลยนะ แม่แฟนป้าต๋อยชอบทำมาก ยำใบส้มงัว แล้วก็ยำผักแว่น แกทำอย่างอร่อยเลยอะ ป้าต๋อยตอนก่อนทำยังไม่ค่อยเป็นไง แต่ตอนนี้ไม่มีใครทำให้แล้ว ก็ต้องทำเอง หัดทำเอง ตอนนี้เป็นละ เป็นทุกอย่างละ นอกจากทำหรือไม่ทำเท่านั้นแหละ <laughs> อร่อยหรือไม่อร่อย <laughs> เดี๋ยวก็ชิมดู ชิมรสดูนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าว่าได้ที่แล้วก็ชิมรสดู อร่อยไม่อร่อยเติมขาดอะไรก็เติมได้เลย นี่ <laughs> อร่อยอร่อย มือเอง ป้าต๋อยอยู่คนเดียวไม่เป็นไร ป้าต๋อยทำเองกินเอง จ้าเพื่อนๆนะ อย่าถืออย่าสาป้าต๋อยเลย ป้าต๋อยบ้านๆ คนบ้านๆ อยู่แบบบ้านๆ กินบ้านๆ <laughs> สบายๆ ป้าต๋อยชิมดูอืม ไม่ออกเปรี้ยวเลย เดี๋ยวป้าต๋อยจะใส่ส้มอีกสักหน่อย น้ำตาล แล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดด้วยนะ โอ้ ป้าต๋อยว่าเอาพริกเยอะแล้วนะ ยังไม่ค่อยเผ็ดอีก ป้าต๋อยกินเผ็ดมาก ต๋อยขยำไม่ใช้ถุงมือเลยเพราะว่าป้าต๋อยไม่มีถุงมือที่ ที่บ้านป้าต๋อย ไม่ได้ซื้อติดไว้ เพราะว่าเราทำเองมือเราเองกินได้ <laughs> เราไม่ได้ทำให้ใครกิน เราทำกินเอง ยังไงเราก็กินได้ใช่ไหมเพื่อนๆ เหมือนกับเปิบข้าวกับมือนั่นแหละ เราก็ต้องใช้มืออยู่ดี อะไรก็ไม่สู้มือได้ น้ำปลาอีกนิด ตอนนี้ก็น่าจะโอเค มันก็จะออกรส อืม ขมๆนิดๆนะเพื่อน ใบส้มโง่เนี่ย มันก็เหมือนใบส้มซ่าอะไรแบบนั้นเนี่ย ออกขมๆนิดๆ แต่ก็ไม่เป็นไรพอ กินได้ที่เรากินไอ้มะระ ไม่ยิ่งกว่าเหรอ อืม โอเค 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 เพื่อนๆ อร่อยละ อร่อยแล้ว แต่ว่าป้าต๋อย ไม่มีผัก ต๋อยลืมซื้อผัก ดับใส่จานเลย ป้าต๋อยลืมซื้อผักแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยออกไปใหม่ เดี๋ยวค่อยออกไปซื้อผัก ผักก็มีแตงนั่นแหละ แต่ส่วนมากแล้วป้าต๋อยกินไอ้นี่ก็ผักอยู่แล้วป้าต๋อยไม่ค่อยจะ ผักเท่าไหร่ โอเคจ้ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อย ยำส้มงัว หน้าตา ยำส้มงัว แบบบ้านๆของป้าต๋อย น่ากินไหมเพื่อนๆ <laughs> น่ากินก็ฝากกดไลค์ให้ป้าต๋อยด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะจ๊ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า